การเตรียมตัวสำหรับผู้ที่มารับการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ กรณีนัดหมาย ขั้นตอนการทำนัด หนึ่ง เจ้าหน้าที่จากแผนกผู้ป่วยนอก จะทำการขอวันนัดหมาย โดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล สอง ผู้ป่วยสามารถรับบัตรนัดและเอกสารคำแนะนำการตรวจได้เลย ที่แผนกผู้ป่วยนอก การเตรียมตัวก่อนตรวจ หนึ่ง งดน้ำและอาหารก่อนการตรวจ หก ชั่วโมง ผู้ป่วยสามารถรับประทานยาโรคประจำตัวได้ สอง แจ้งเจ้าหน้าที่เวลามานัดหรือก่อนรับการตรวจในกรณีต่อไปนี้ สตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยว่าตั้งครรภ์ ผู้ป่วยเคยมีประวัติแพ้สารทึบรังสีมาก่อน ผู้ป่วยมีประวัติแพ้อาหารทะเล ผู้ป่วยมีประวัติแพ้ยาอื่นๆ ผู้ป่วยมีประวัติโรคประจำตัวต่างๆ เช่น โรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคลมชัก โรคไต หรือโรคหัวใจเป็นต้น สาม ผู้ป่วยทุกคนที่ได้รับการฉีดสารทึบรังสี จะต้องมีผลค่าการทำงานของไต ก่อนการตรวจไม่เกิน สามสิบ วัน สี่ หากท่านมีข้อสงสัย สามารถสอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้ วิธีการตรวจ ในวันตรวจจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติตัวและดูแลก่อนหลังการตรวจ ก่อนการตรวจ ในกรณีผู้ป่วยที่ทำการตรวจระบบช่องท้อง ผู้ป่วยต้องดื่มน้ำที่มีส่วนผสมของสารทึบรังสีหรือน้ำเปล่าตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ก่อนรับการตรวจ หลังการตรวจ ผู้ป่วยนั่งรอสังเกตอาการผิดปกติบริเวณที่จัดให้เป็นเวลา สิบห้า นาที ถึง สามสิบ นาที หากมีอาการผิดปกติ เช่น ผื่นคัน หายใจขัด แน่นหน้าอก กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ ผลการตรวจ กรณีผู้ป่วย ตรวจตามวันที่แพทย์นัดหมายตามคลินิกต่างๆ ไม่ต้องมารับผลการตรวจที่แผนกเอ็กซเรย์ โดยผลการตรวจจะถูกส่งเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ผู้ตรวจสามารถเรียกดูผลการตรวจ และภาพเอ็กซเรย์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ห้องตรวจ หากต้องการรับผลตรวจออกนอกโรงพยาบาล ผู้ป่วยจะได้รับผลการตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยสามารถติดต่อรับผลได้ที่แผนกเอ็กซเรย์ชั้นหนึ่ง เอ สิบห้า ผู้ป่วยสามารถกดดูผลการตรวจได้ด้วยตนเอง โดยจะได้รับผลการตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผ่านทางแอปพลิเคชัน NCIEasy กรณีนัดหมายแบบเร่งด่วน หรือขอเลื่อนนัดหมาย กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่แผนกเอ็กซเรย์ชั้นหนึ่ง เอ สิบห้า โทร ศูนย์สอง สองศูนย์สอง หกแปดศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ในเวลาราชการ